เพิ่งรู้เรื่องเหมือนกัน คือได้ยินมาแหละแว่วๆแต่ว่าไม่รู้รายละเอียดเมื่อเช้าก็มีโอกาสได้นั่งฟัง มันเป็นเรื่องพื้นที่พิพาทแบ่งดินแดน ก็ให้กำลังใจทหารเนาะ ที่ต้องทำหน้าที่ทุกคนให้กำลังใจขอให้ผ่านพ้น จากเหตุปัจจัยเหล่านี้ไปได้ด้วยดี อาจารย์คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร คงไม่มีปัญหาอะไรถ้าบริหารจัดการได้อย่างถูกวิธีถูกต้อง คือ คนที่เป็นผู้นำเป็นคนตัดสินใจ ทหารผู้น้อยมีหน้าที่ในการทำตาม ก็ขอให้ ไม่มีเหตุที่จะต้องเกิดการปะทะกันจนเกิดความสูญเสีย อยากให้ อยากให้มีสติ ผู้นำประเทศก็อยากให้มีสติในการตัดสินใจ เพราะคนใต้บังคับบัญชาคือผู้ที่รับแรงกดดัน ทหารคือผู้ที่รับแรงกดดันทหารคือผู้ที่ต้องรับ รับหน้า เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องตัดสินปัญหาตัวนี้ดีๆเพราะเป็นผู้บริหารก็ฝาก ถึงรัฐบาลให้มีสติ ในการที่จะพินิจพิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบ เอาผลประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นที่ตั้งเอาผลประโยชน์ของประชาชน สถาบันชาติศาสนามหากษัตริย์ เป็นที่ตั้ง อย่าเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ให้คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติส่วนรวม เพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วรัฐบาลเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เห็นแต่ประโยชน์ของพวกพ้องไปไม่เห็นกับประโยชน์ของประชาชน เมื่อไม่มีประชาชนไม่มีประเทศชาติ ผลประโยชน์ของพวกคุณก็จะอยู่ต่อไปไม่ได้เพราะนั้นอยากกินผลประโยชน์อยากอยู่กับผลประโยชน์ระยะยาวก็ต้องรักษา สถานที่ที่สร้างผลประโยชน์ให้กับตัวคุณเอง ก็คือประชาชน สังคม เออเพราะนั้นก็ต้องช่วยกันรักษาแล้วก็ ให้กำลังใจทหาร ที่เผชิญกับปัญหา ชายแดนก็ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยดี ขอให้มีกำลังใจเข้มแข็งทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ให้ไม่มีการปะทะให้ตัดสินใจอย่างมีสติทุกอย่างทุกประการ ก็ขอให้บารมีธรรมคุ้มครอง บารมีพระรัตนตรัยคุ้มครอง ให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาทุกอย่างไปด้วยดี ลูกชายที่อยู่ชายแดนครับลูกสาวส่งเสบียงทางอากาศลูกเขยอาหารอากาศรับขออาจารย์เบียร์ให้ลูกๆครับเออขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา อย่าให้เกิดเหตุเพศภัยอย่าให้เกิดศึกสงคราม ขอให้ปลอดภัยโดยทั่วหน้ากัน มีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตมีสติสัมปชัญญะในการทำหน้าที่ของตนอย่างดี ตั้งสติอย่าหวั่นเกรงอย่าหวั่นกลัวต่อสิ่งใดนึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง ไม่มีสิ่งใดปกครองเราได้ดีไปกว่าศีลกว่าธรรมถ้าหากมีศีลมีธรรมศีลธรรมนั้นย่อมรักษาเราให้มีสติในการรอคอยการตายอยู่เสมอ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ขออย่าให้มีเหตุเพศภัยของศึกสงครามเกิดขึ้นขอให้ทหารทุกหน่วยทุกคนที่เกี่ยวข้องจิตอาสาทุกคนทุกประการที่เกี่ยวข้องกำลังพลทุกคนทุกหน่วยงานทุกภาครัฐทุกภาคส่วนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับศึกสงครามในการห้าม ภัยสงครามในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นก็ขอให้ปลอดภัย ทุกคน เออขอให้ปลอดภัยทุกคน ขอให้ปลอดภัยทุกคนและขอให้ดีที่สุดคือขอให้อย่าเกิดศึกสงครามเกิดขึ้นเลย เพราะถ้าเกิดศึกสงครามมันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สูญเสียมันจะสูญเสียกับทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นดีที่สุดคืออย่าให้เกิดศึกสงครามเลยดีที่สุด ให้พวกเราเจริญเมตตาเผื่อบ้านเมืองเจริญเมตตาเผื่อพวกเราด้วยกันเองทุกคนเจริญเมตตาเผื่อผู้นำประเทศให้เขามีสติสัมปชัญญะระงับราคะโทสะโมหะอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนให้เห็นแต่ประโยชน์ส่วนรวมส่วนรวมของโลกไม่ใช่เฉพาะส่วนรวมของประเทศตน ส่วนรวมของความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันมีความปรองดองรักใคร่เอ็นดูมองกันด้วยสายตาแห่งความเอ็นดูรักใคร่ อย่าให้มีเหตุปัจจัยอะไรขอให้เจรจาต่อรองกันได้อย่าให้เกิดความสูญเสีย จะเสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสียชีวิตซึ่งกันและกันมันไม่คุ้มหรอก เพราะนั้นก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาทุกอย่างไปได้ด้วยดีโดยเร็ววัน